ณเวลา6โมงผมได้ตื่นมาล้างหน้าแปรงฟัน หยิบเสื้อกันหนาวแล้วออกไปเดินเล่น เพราะโรงเรียนผมแข่งกีฬาสี และกีฬาที่ผมลงก็คือฟุตบอลนะครับ ที่ผมออกมานั่งเล่นก็คือผมมาวางแผนการฝึกฟุตบอลของตัวเอง นั่งอยู่เกือบ 5 นาทีครับ สุดท้ายก็ขี้เกียจคิดไปซ้อมเลยดีกว่า อันดับแรกคือเตะส่งกับเพื่อนครับเพื่อเป็นการวอร์มร่างกายนั่นเอง แล้วก็ฝึกเดาะฟุตบอลเพื่อทำความรู้จักกับมันหวัดดีฟุตบอล เออหวัดดี ก็มาซ้อมมันที่โรงเรียนนะครับผมเวลา 11 โมง โดยตอนนี้เราจะฝึกยิงเข้าประตูโดยการผลัดกันยิงคนละ 5 ลูก คนแรกคือไอเดีย ต่อไปก็คือตาผมนั่นเอง แล้วคนสุดท้ายคือเบล ลูกแรกเตะโดนแผลอื้อ สรุปคะแนนตามนี้ครับผม ซึ่งก็ผมไม่ได้คะแนนเลย หลังจากนั้นผมก็ได้มาซ้อมเตะฟุตบอลต่อ ก็มีฝึกเดาะแล้วก็ฝึก skill และในขณะที่ผมหมุนตัวเตะนั้น ผมได้เอาตีนฟาดพื้นไปที่เรียบร้อย เจ็บหนักเลยครับผม และในช่วงเย็นผมก็ได้มาทำการฝึกเลี้ยงฟุตบอล โดยผมจะใช้ฝาตั้งเป็นแกนไว้ ซึ่งก็ไปติดขัดเล็กน้อย ตอนนี้เหมือนมาดีครับผม สุดท้ายก็บอลหลุด มาลองดูรอบที่ผมคิดว่าผมทำได้ดีกันดีกว่า วันที่ 2 ซึ่งผมลืมคิดเรื่องนี้ไปเลยครับผม ก็คือการได้รับแรงกดดันจากผู้ชมนั่นเอง อันนี้คือบรรยากาศฟุตซอลหญิงนะครับ สรุปว่าวันนี้ไม่ได้ซ้อมครับผม ผมง่วงแล้วผมก็นอนเลย เอาล่ะวันที่ 3 นี่ผมใช้เวลาหลังเลิกเรียนนะครับผมในการฝึก ไม่มีอะไรมากครับผมก็แค่ฝึกเตะอัดกำแพงแค่นั้น โดยการที่ผมจะฝึกเตะจังหวะเดียวเป็นหลัก จัดกล้องแป๊บ ผมก็เตะวนอยู่แบบนี้ไปเรื่อยๆแหละครับ ที่ไม่ไปเตะตรงโกลเนี่ยเพราะว่าสนามเขาเล่นวอลเลย์บอลกันอยู่ ผมเลยมาหลบมุมเล่นข้างๆแทน ไม่ทำอะไรมากครับ ส่วนใหญ่ก็จะแบบนี้ ต่อไปก็ลองฝึกยิงประตู ด้วยความที่เขาเล่นกันอยู่ผมก็เลยเตะได้แต่มุมนี้ และตอนที่ผมลงแข่งนั้นผมลงเป็นกองกลางนั่นเอง แล้วมันก็วนอยู่แบบนี้ครับ ยิงแล้วก็วิ่งไปเก็บช็อตนี้คือเกือบได้นะครับผมแต่มันสูงไปนิดนึง และนี่คือช็อตที่ดีที่สุด หลังจากนั้นผมก็ไปเล่นฟุตซอลแล้วผมก็ลื่นล้มทำให้เป็นแผล
เกิดปัญหาแล้วผมไปเล่นบอลมาแล้วผมล้มดูดิ อ๋อให้ดูแค่นี้พอ คือตอนแรกมันเป็นแผลอยู่แล้วเว้ยแล้วมันก็ไปล้มซ้ำอีก แล้วมันก็แบบมันแผลเปิดเลย
นี่ก็เป็นอีกวันแล้วนะครับผมที่ผมมาซ้อมบอลนะ ผมปั่นจักรยานมา อัปเดตครับผมตอนนี้แผลปิดผ้าก๊อซเรียบร้อยแล้ว สิ่งที่ผมอยากให้ทุกคนดูก็คือในกระเป๋านี้นะครับผม ผมได้ทำการไปซื้อสตั๊ดมานะครับ ซึ่งลายก็จะเป็นดำแดงแบบนี้เลยนะครับผมเนี่ยด้านหลัง แล้วผมก็จะมาซ้อมคนเดียวนะครับผมเพราะว่าเพื่อนมันไม่ว่างกันนะเอาล่ะก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวผมทานขนมปังเป็นมื้อเที่ยงก่อนแล้วกัน นี่โอ้โหน่ากินว่ะเป็นรสกาแฟนะครับผมเดี๋ยวแบ่งครึ่งไว้ก่อนแบ่งครึ่งไว้กิน โอ้ยคาเฟอีน เป็นรู ซึ่งผมซื้อมาผมยังไม่ได้ลองกันนะเดี๋ยวจะมาลองวันนี้วันแรก โคตรโชคดีแดดเป็นใจครับผมวันนี้ อร่อย เราจะมาฝึกยิงประตูกัน ขอโทษนะครับพอดีลงมาทางนู้น โอเคเรามาใส่รองเท้ากันดีกว่า สิ่งที่เป็นปัญหาคือแผลตรงนี้นะครับผม ก็คือแผลมันแห้งนะครับผมงอเยอะไม่ได้ ผมกลัวแผลมันฉีก แต่เพื่อการซ้อมบอลผมจะทำเต็มที่ครับ ขั้นตอนการร้อยเชือกครับผมแป๊บนึงนะ โอเคผมคิดว่าผมฝึกเดินให้มันคล่องก่อนแล้วกัน แม่งเดินทีขาพลิกเอาเนี่ย ไม่รู้ทุกคนได้ยินไหมเดี๋ยวผมลองเตะบอลดู เฮ้ยลืมบอกว่าผมอยู่สีชมพูนะหวานแหววอะดิ ก็คือไม่รู้นะครับผมว่าพี่เขาจับผมเป็นกองกลางหรือว่าปีกขวา ผมก็เลยต้องฝึกปั่นโค้งดูนะ แต่เวลาเตะมันไม่เจ็บนะครับผมตอนนี้ผมเจ็บเข่ามาก ผมอยู่ห่างกล้องมากเลยไม่รู้ไมค์ได้ยินเปล่าเอาละครับผม อุ้ยเชี่ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ยทำไมมันแรงได้ขนาดนี้วะเอ้ยผมลืมเราต้องวอร์มก่อนนะผม ไม่ทันละ หลังจากนั้นผมได้ฝึก skill และผลปรากฏว่า โอ้ เรียบร้อยครับผมเจ็บหนัก ก็คือท่าเมื่อกี้มันแบบงัดข้ามหัวไงแล้วมันทั้งทำเงี้ยเหี้ยแผลตรงนี้แบบ อะไรเดี๋ยวลองดอดได้เล่นดูก็พอเชี่ยไม่ไหวแล้วไม่มีแรงวิ่งแล้วเนี่ยหลังจากเดาะบอลเสร็จในตอนกลางคืน ผมได้เอายามาทาแผลแล้วก็ค่อยๆยืดกล้ามเนื้อบริเวณขาเพื่อไม่ให้มันตึงตอนลุกขึ้นนี่คือลำบากสุดละจากนั้นผมก็มาเดาะบอลเล่นอีกแป๊บนึงและหลังจากนั้นผมก็เข้านอนเลย เอาละฮะแล้ววันนี้ก็คือวันแข่งบอลนะฮะซึ่งผมแข่งช่วงบ่ายนะครับผมและก่อนแข่งก็ได้มาเล่นแบบบูล็อกเรียกกำลังใจก่อน ก่อนถึงช่วงบ่ายก็ได้เรียนนะผมแล้วก็นั่งเล่นบางทีก็นอนนะเอาล่ะตอนนี้คือใกล้เวลาแข่งแล้วนะครับผมหลังจากนี้จะไม่ได้ถ่ายแล้วเดี๋ยวมาสรุปผลให้ฟัง
ผมแพ้ครับ ได้เป็นตัวสำรอง ปิดด้วยสกอร์ 3-1
ตอนนี้คืองอมจัดเลยครับผมอย่างที่บอกฮะผมได้เป็นตัวสำรองซึ่งเขาจะให้เล่นครึ่งแรก20นาทีพัก10นาทีแล้วก็ครึ่งหลังอีก20นาทีนะครับซึ่งโดยรวมผมได้เล่นไปแค่7นาทีจาก40และนี่คือบรรยากาศของงานกีฬาสีนะครับรอบคัดเลือกเราไม่ผ่านรอบนี้เลยมาชิงที่3แทนอันนี้คือดูพี่ม.ปลายเขาแข่งนะครับผมได้แข่งตอนบ่ายเหมือนเดิมรอบนี้ไม่ตื่นเต้นแล้วครับผมก็คือนอนชิวๆไปเอาล่ะถึงเวลาละใส่รองเท้าสนับแข้งให้พร้อมอย่างที่บอกคือไม่ตื่นเต้นนะผมก็แค่ชิงที่3ไปลุย ในที่สุด ผมก็ชนะนะครับผมถามว่าผมดีใจไหมไม่เลยสักนิดเดียวเหมือนเดิมฮะได้เป็นตัวสำรองเหมือนเดิมและรอบนี้ผมจับเวลาด้วยผมได้เล่น4นาทีเต็ม40แต่อย่างน้อยก็ชนะครับผมด้วยสกอร์ 2-0 เอาล่ะขอระบายอารมณ์สักหน่อย โดยการเตะอัดกำแพง และนี่คือสภาพหลังจบงานกีฬาสีครับผมพระอาทิตย์ที่กำลังตกดินและนักเรียนที่กำลังทยอยกลับบ้าน ผมก็เช่นกัน เอาล่ะและในคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผม บ๊ายบายครับ